FC เชียงใหม่ครับ งวดที่แล้วให้มาครับ บนครับเด่นที่ 9 ครับ 961 เม็ดเดียวนะครับ เลขออกครับ 696 ล่างออก 61 ครับ นี่ครับ ตัดเล่น 2 ตัวนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC เชียงใหม่ครับ ล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ งวดที่แล้วให้มาครับ FC เชียงใหม่นะครับ บนครับเด่นที่ 9 ครับ 961 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ เสียงอะไรเอ่ย ไปดูสิหน้าบ้าน นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผมเนาะ ลมพัดดีดีครับผมเนาะหน้าหนาวอากาศดีมากครับผมนี่ครับ หน้าหนาวอากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับ เสียงอะไรเอ่ย ไปดูสิ อ๋อครับผมเนาะนี่ครับ เสียงรถไถครับ ต้นกล้วยไม้แม่น้องคำแพงครับ นี่ครับ ที่ไหนหนาวบ้างครับผมเนาะหรือว่าที่ไหนฝนตกบ้างครับ บ้านผมตอนนี้ก็ถือว่าอากาศดีครับผมเนาะ วันนี้ 24 ตุลาครับผม 24 ตุลาแล้ววันนี้ครับ เป็นของ FC เชียงใหม่นะครับ ล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับ นี่ครับเพราะว่าชุดบนครับผมเนาะเพิ่นให้มาแล้วครับ ชุดบนครับ งวดที่แล้วให้มา 9 ครับ 961 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนเสียงดังเสียงดัง นี่ครับ งวดที่แล้ว 961 เม็ดเดียว บนนะครับ นี่ครับ ชุดบนนะครับ งวดนี้ให้มาครับของ FC เชียงใหม่นะครับ งวดที่แล้วให้มา เด่นที่ 9 ครับ 961 นะครับ งวดนี้นะครับ บนครับเด่นที่ 4 ครับ 4 5 6 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ คลิปนี้เป็นเลขล่างครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสล่างมั่นใจมากนะ เม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมเนาะบ่ให้หลายคู่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับ มาดูเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรก่อนนะครับ เพราะว่าบางคลิปครับผมเนาะผมลงคลิปไปแล้ว มันกับบ่เด้ง FC ทางช่องกับบ่เห็นครับ 16 ตุลาคม 2568 ครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์ลำพนมไพรนะครับ ให้มา 6 เม็ดเดียวครับ บนออก 696 ล่างออก 61 ครับ 6 มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับผมเนาะ ของ อาจารย์ลำพนมไพรให้มาครับนี่ครับ ให้มา2ครับ2เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ให้มา2เด้อครับผม FC ทางช่องครับ2เม็ดเดียวครับ ให้มา2เม็ดเดียว เดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง มาดูลายสิ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับผมเนาะให้6เลขออก696ครับล่าง61นะครับมาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้นะครับให้2มานะครับ งวดนี้ให้2มาครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับเลขวิ่งเงินล้านครับ นี่ครับ มาถามแม่น้องคำแพงสิ แม่น้องคำแพง ถามหน่อยสิ
ยังไงคะ
เลขแม่ค้าทำไมช่วงนี้ไม่เข้าเลย
ไม่รู้เหมือนกันใช่สองงวดแล้ว
เนาะ ไม่เข้ามา2งวดแล้วนะเลขแม่ค้า
ค่ะ ไม่เข้ามาสองงวดเห็นมั่นใจก็ยังไม่เข้า
เมื่อก่อนนี่เขาบ่อยมากเนาะ
แมน
ของเพิ่น ตั้งแต่เอามาลง YouTube บ่เขาเลย
แมนเอามาลงช่องบ่ค่อยเข้า สังเกตเบิ่งโลดคันว่าของอาจารย์ใดที่ว่ามันอัน เข้าดูๆที่เราบ่ค่อยเอามาลงช่องใหญ่นะ เข้าแต่ว่ามาลงช่องใหญ่เทื่อใดหลุดตลอดเลย ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์คือกันเห็นบ่ลงของเจ้าเข้าสาบ่เข้าลง3-4งวดก็บ่เข้าแม่นบ่
<laughs> งวดที่แล้วส่งมาอยู่ให้6เก้าล่างบ่
แม่นแม่น
6เก้าล่างออก
หกบนหกล่างเห็นบ่
แม่นเพิ่นส่งมาให้อยู่แต่บ่ลงคลิปให้เพิ่นเพราะว่า
แม่น
ลงคลิปบ่เข้าเด้เลขเพิ่นน่ะ
แม่นเวลาเพิ่นอันที่ว่าหัดเอาไปลงคลิปช่องใหญ่เพิ่นบ่เข้า
แม่นบ่จะเข้าเลขเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับผมเนาะของหนุ่มกาฬสินธุ์ครับผม
แม่น
ของหนุ่มกาฬสินธุ์นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
นี่
หนุ่มกาฬสินธุ์
เวลาลงอันช่องเพิ่นก็ยังเข้าอยู่บัดอันพี่พหัสเอาไปลงปึ๊บ 3-4งวดก็ยังบ่เข้าเนาะ
อยู่ไหนเอ่ย นี่ งวดที่แล้วเพิ่นให้มานี่เห็นบ่ครับนี่
แม่นวิ่งบนก็หกวิ่งล่างก็หก
บนก็6ล่างก็6
จับคู่จากล่างขึ้นบน
นี่เด้
6 9 9 6
เพิ่นให้มา6 6 6 9 6 4บนก็6 8 0 6แต่ว่าของสุดท้ายมา2คู่ให้6 9กับ6 6นี่ครับ
แม่น ขึ้นบน
ว่าลงคลิปบ่เข้าเนาะ แปลกอยู่เด้ ว่าบ่ลงเข้า
คือแม่นคือเลขไม่ค่าเห็นบ่เจ้าบ่ได้ลงคลิปเจ้าคือกัน
เรียกแม่ค้า
ลงช่องข่อยก็ยังเข้าอยู่ตลอดเลย บัดอันเจ้าเอาไปลงปึ๊บ หลุดปั๊บ
<laughs>
เงือดหลายหลุดเห็นเนาะเขาลงสองงวดก็หลุดทั้งสองงวด
แม่น
ปกติเลขแล้วบ่ค่อยหลุดสำหรับตัววิ่งตัวรูดนะ
อืม
จะจับคู่กันหลุดบ้าง เข้าบ้าง แต่ว่าอันวิ่งรูดบ่ค่อยหลุด แต่ว่าเป็นหยังไปลงช่องเจ้าคือว่าหลุดตลอดเลย
เอา อย่าว่าคนเบิ่งหลายเด้อ
ช่องใหญ่
เออ
อยู่ก็บ่ได้ว่าบ่อยากให้ลง แต่ว่าแบบมันเป็นอีหยังมันดวงบ่เข้ากันบ่จัง
แล้วของอันมายัง
อะไร
มาดูเลขเด็ดมายัง
ยังไม่
เลขไทย
ยังไม่มา
มีเลขลาวไหมวันนี้เลขลาวไหมไม่แบ่งปันหน่อยสิ
เลขลาวมีอยู่
มามา
งวดที่แล้ววิ่งบน 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
แม่น เข้าอยู่ 8 เลขออก 18 เนาะ
แม่น
918
เพิ่นให้ 85
งวดนี้อ่ะมาแคปหน้าจอดีกว่ามา
แคปหน้าจอ
เลขลาวนะครับเนาะมาแบ่งปันครับผมนี่ครับ
หมอดูเลขเด็ด บนเด่น 6 เม็ดเดียว
4 6 7 6 0 6 7 ล่างเด่นที่ 4
2
2 4 กับ 4 4 แมน4มาแท้มาแรงบ่เหลือดอกมาแรง
แม่น ของตาปากน้ำโพกับมา 4ของหลวงตากับมา
4มาแท้
ของ
มาแรงเลขลาวครับผมเนาะ
แม่นมาหลาย
ฟันธง 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับเหมือนแรงครับผมเนาะผมว่า4มาแท้มาแรงเอาลองเบิ่งครับผมถ้าบ่เชื่อกัน มาดูซิแม่น้องคำแพงมาเอามาเขียนหน่อยสิเดี๋ยวผมเอามาเขียนให้ผมจะมาเขียนมา
เป็นอะไร
ผมเขียนเลขของ FC เชียงใหม่ก่อนมาจับให้หน่อยไอ้ปากกาเอามาเขียนให้หน่อยสิเอานี่มาใส่ด้วยแผ่นกระดาษเนี่ยมาใส่ดอก
มันต้องใส่ดอก
ใส่ตัวเนาะมันจะบ่ขยับเนี่ยเอาแผ่นกระดาษมาใส่ ของ FC เชียงใหม่ไง อันนี้ของเลขวิ่งเงินล้านออกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเลขวิ่งเงินล้านให้มา 6งวดที่แล้ว 6 มาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ให้มา 2 ครับ
อ๋อ
นี่ครับ FC เชียงใหม่นะครับผมเนาะนี่ครับไหมาครับผมบนครับงวดที่แล้วบนเด่นที่ 9 ครับ 961 เม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับ แล้วก็งวดนี้ชุดบนให้มาครับ บนเด่นที่ 4 ครับ 456 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ มาครับผมเนาะมาเอาชุดล่างดีกว่าครับ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวครับผมเนาะ FC เชียงใหม่ครับจับให้หน่อยสิ ไม่ต้องตัดต่อเลยเอาแบบนี้เลย FC เชียงใหม่ครับผมเนาะเน้นย้ำครับ FC ครับผมผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมเด้อแล้วก็กลุ่มปลอมเยอะแยะมาครับผมเนาะเอาชื่อผมหน้าตาผมไปหากินครับผม ล่างครับ เด่นที่ 8 ครับ ล่างเด่นที่ 8 ครับ ให้มาครับ 83 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ ของ FC เชียงใหม่นะครับ จับไปหน่อย ลงวันที่ก่อน 1/11/68 ครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ ชุดบน ชุดบนงวดที่แล้วก็ให้มานี่ครับผมเนาะ ให้มา 9961 ครับ ตัดได้ทั้งสองตัวเข้าบนล่างนะครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับ ชุดบนครับผมเนาะ เด่นที่ 4 ครับ 4 5 6 นะครับ ชุดล่างครับ ล่างให้มาเด่นที่ 8 ครับ 83 เม็ดเดียวนะครับผมเนาะ 83 เม็ดเดียวครับของ FC เชียงใหม่นะครับ นี่ครับ กะสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ